อยู่กันอย่างเงี้ยดีกว่าอยู่กันอย่างนี้ไปก่อนถ้าเกิดว่า เราก็ดูไปเรื่อยถ้าเกิดว่า อย่างอย่างที่เมื่อกี้บอกไงครับว่าถ้าเกิดว่าโอกาสหรือเวลาหรืออะไรมันได้ถ้ามันใช่จริงๆแต่ว่าคง บอกพวกพี่เองอะ
อืม
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาเป็นไงบ้างคะคู่เรา
วาเลนไทน์จ้า ดอกไม้คู่เราไม่เหมือนคนอื่นเขานะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
<laughs> เหมือนเป็นเป็นเป็นดอกไม้ที่อ่ะเป็นของกิน
อ๋อ
ใช่ไหม ค่ะทำไมถึงตั้งใจให้มิ้นเป็นแบบนั้นอ่ะ ก็แปลกดีแบบไม่ค่อยไม่เห็นคู่อื่น
ก็ เราไม่รู้สิเพราะเราเราก็อยากจะหาอะไรใหม่ๆทุกปีเนาะเพราะเรา
อ๋อเออเขาพูดว่าเขาอยากให้อะไรที่แบบดูใหม่ใหม่มากขึ้นอะไรเงี้ย
อ่า
อืม
คือ ช่วงแรกๆเรื่องเรื่องดอกไม้เนี่ยจะโดนด่าบ่อยเพราะเมื่อก่อนจะชอบสั่งอยู่ร้านเดียวจะโดนด่าเยอะ
เออ
หลังๆก็พยายามแบบ
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนบ้างหาว่าเอ้ยเจออันไหนสวยแล้วแบบคิดว่าเขาน่าจะชอบอะไรเงี้ยเราก็เราก็อยากจะให้อะไรเงี้ย
ครับถูกใจไหมล่ะ
ก็ถูกใจค่ะแบบแต่ตอนนั้นเพิ่งลงเครื่องมาจากอเมริกา
เออติดงานด้วยเออ
เหนื่อยๆก็เลยแบบโอ้โหสภาพแบบว่าหน้าสดมากสดสดกว่าดอกไม้กว่าอะไรทั้งปวง
ก็ตอนแรกเราลงเครื่องเขาบอกไม่ให้ไปรับก็เลยแบบ
ผมก็ไม่ได้สระ
อืม
ไปแอบแอบไปรับที่สนามบินตอนแรกเกือบ
เป็นการเซอร์ไพรส์
ไม่คือหนูว่า
เซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์กว่า
ต้องรีบไปกองละคร คือลงเครื่องปุ๊บต้องไปกองละครเลยก็กะว่าแบบเออจะนั่งรถไฟฟ้าเพราะว่ามันไม่ทันจริงๆเพราะว่าถ้าเกิดเป็นเวลาแบบเจ็ดโมงแปดโมงเราตรงเส้นตรงนั้นรถติดมากก็เข็นกระเป๋ากับแม่จะไปแอร์พอร์ตลิงแล้วเขาก็มาเซอร์ไพรส์ที่สนามบินก็เกือบเจอเซอร์ไพรส์กว่าตอนที่เขาโทรมาว่าอยู่ไหนมินบอกว่าเออกำลังจะไปที่รถไฟแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แอร์พอร์ตลิง
อืมแล้วมิ้นจะให้อะไรกับภูผาบ้างนะ
ก็สั่งดอกไม้ค่ะสั่งดอกไม้ให้เป็นเป็นดอกกุหลาบสีแดงค่ะ
ครับเหมือนว่าช่วงเทศกาลความรักมินก็จะแบบติดงานไปต่างประเทศอะไรเงี้ย
ด้วย
แล้วเรามีการแบบฉลองกันย้อนหลังไหม
ช่วง ช่วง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 วาเลนไทน์มันมันคาบเกี่ยวกับช่วงที่แบบเหมือนอันนี้พอดีไงเราก็เลยจะแบบ
อ๋อ
เราก็เลยจะเก็บไว้ทีเดียว
เก็บไว้เที่ยว
ก็ยังไม่มีแผนใช่ไหม
ไม่มี plan เราก็แบบจริงๆเรากินกันง่ายๆเราชอบกินข้างทางอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่
เมื่อวาเลนไทน์ล่าสุดชวนกันไปกิน บอกเขาดีไหมเนี่ย
ปาต้องโก ข้างทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้ไม่คู่เราไม่ได้แบบไม่ได้รู้สึกว่าวันวาเลนไทน์จะต้องฉลองก็คือให้ทุกวันเป็นวันที่แบบมีความสุขในในรูปแบบของเราดีกว่า
อ๋อ แต่ก็มอบของขวัญให้กันเพราะว่ามันเป็นวัน
แค่มอบของขวัญ
ครับ
พิเศษ
แค่เป็นเออวันพิเศษแต่ว่าเราก็แบบคือทานข้าวด้วยกันเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วแต่ไม่ได้เน้นว่าจะต้องไปกินที่นั่นที่นี่คือทานอะไรที่เราสะดวกแล้วก็
ใช่
happy ทั้งคู่อะค่ะ
อืมอ่ะพี่ขออนุญาตถามที่มินไปต่างประเทศไปเฉิดฉาย
ค่ะ
ถูกไปเป็นในมาแบรนด์อะไรไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ไปของ Michael Kors นะคะก็ไปดูแฟชั่นโชว์ที่นิวยอร์กค่ะก็ก็เรียกได้ว่าเป็นเอ่อก็ดีใจที่ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้ไปดูแฟชั่นโชว์ที่นู่นค่ะ
อืม ชุดอะไรอย่างนี้เตรียมความพร้อมอะไรมาขนาดไหนมิน
ชุด ก็ไป fitting ที่นู่นเลยค่ะเพราะว่าระยะเวลาเราน้อยเราบินไกลมากหนึ่งวันอะไรเงี้ยก็ไปถึงก็ต้องไป fitting ที่ที่ที่นู่นลงเครื่องปุ๊บมินก็ทำงาน fitting อะไรอย่างเงี้ยชุดก็มีหลวมมีอะไรก็ต้องแบบแก้กันหน้างานไปแล้วอีกวันหนึ่งก็ shooting วิดีโอที่จะได้ดูกันเร็วๆนี้แล้วก็บินกลับเลยค่ะ
ว้าวไหมสำหรับตัวเราเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ฉุกละหุกของเรามาก
ดีใจเป็นเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ที่ได้ไปที่นู่นนะคะแล้วก็ได้เจอแบบเอ่อนักแสดงที่เราแบบชื่นชอบอย่างอย่างเอ่อ ทั้ง
เลย
เบรกและและที่ได้ดูแบบว่า Gossip Girl อะไรเงี้ยได้ไปดูได้ไปเห็นตัวจริงอะไรเงี้ย
อืม แต่ไม่กล้าขอถ่ายรูปหรือว่าไง
ชอบค่ะไม่กล้าขอใครถ่ายรูปเลยแบบว่าคนเยอะมากด้วย
<laughs> แต่ก็ได้กระทบไหล่คนดังเยอะ
ใช่ค่ะแล้วก็เจอทั้งจอยเบสเวด้วยเจอแบบเยอะมากๆเลยค่ะ
อืม ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ของเราไหมกับการที่ไปที่นั่น
ก็ใหม่ปกติเราจะได้ไปแต่ที่ปารีสครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราไปนิวยอร์กค่ะ
อืม นิวยอร์ก เห็นว่ามีทำภาพยนตร์สั้นด้วยใช่ไหมเป็นคลิปวิดีโอ
ใช่ค่ะ เป็นคลิปวิดีโอที่จะ on เร็วๆนี้กำลังตัดต่ออยู่ค่ะ
อืมอันนี้คือได้ร่วมงานเป็นโปรเจกต์อะไรอะไรของเขาครับ
ก็เป็นโปรเจกต์ของของแบรนด์ล่ะค่ะที่ที่ที่ทำเดี๋ยวก็คงจะได้เห็นกันเร็วๆนี้ค่ะ
อืม ติดใจไหมพอได้ไปสัมผัสที่นั่นแบบวันหนึ่งเต็มๆ <laughs>
ดีใจคิดว่าได้อยู่ต่อ มีเวลามากกว่านี้คง happy แต่ว่าต้องกลับมาเร่งถ่ายละครเพราะละครจะปิดกล้องเดือนหน้าแล้ว
มีแบบทางนู้นทาบทามให้อยากไปร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยพอจะมีแววหรือเอเจนซี่ต่อติดต่อมาไหม
ตอนนี้ยังค่ะยังค่ะก็ต้องดูเป็นงานๆไปเพราะด้วยระยะเวลาของละครเราด้วยเราก็ต้องดู timing แต่ก็มีแบบประเทศอื่นๆก็มีถามถามมาบ้างค่ะ
อืมผ่าช่วงนี้มินทำงานหนักถ่ายละครด้วยแต่ต้องไปต่างประเทศด้วยเรามีวิธีการเติมความหวานคู่เรายังไงบ้าง
ก็ทำเหมือนเดิมทุกวันนะครับก็ คุยกันปกติมีอะไรก็คุยกันอยู่นู่นก็คุย
คุยก็ถ้าอยู่นู่นพี่ผาคุย FaceTime
FaceTime อะไรกัน
ก็เอาหมาไปฝากเขาเลี้ยงเขาก็โทรมาบ่อยๆ
<laughs> คาเวียร์เนาะ
ใช่แล้วช่วงนี้ก็แบบมีหมาด้วยกันไง
ใช่ เขาจะยึดหมาหนูแล้วค่ะ
ช่วงนี้ก็มีหมาด้วย
<laughs> เพราะว่าเดือนที่แล้วมินบินไปทั้งปารีสแล้วก็นิวยอร์กแล้วก็เชียงรายเขาก็ไปอยู่หมาก็ไปอยู่กับพี่ผาแบบ
เออ
แต่ตอนนี้หมาติดผมมากกว่าเขาละ
เกือบเดือนก็เลยติดพี่ผามา
ลืมหน้าแล้วคาเวียร์ <laughs> กี่
คาเวี
ใช่
ปีแล้วสำหรับคู่เรา
ยร์ติด
มันผ่านอะไร
ก็กำลังจะเข้าปีที่แปด
แปดค่ะปีที่แปด
อืม กลัวไหมครับจะเหมือนคู่ของพี่เรา
อ๋อ
เออ
เหมือนใคร
พี่เมย์ไงโอ้ยพี่เธออะ
พี่เมย์กับพี่ พี่กับกราฟเราตกใจไหมอ่ะพี่ขออนุญาตถาม
อ๋อ
หาแบลว่าลูก
<laughs>
ก็ อืมก็มันก็คงเป็นแบบสิ่งที่เขาตัดสินใจกันมาแล้วอย่างเงี้ยเราก็คงให้ให้เกียรติในในเราก็ลงให้เกียรติและให้ความเคารพในสิ่งที่เขาตัดสินใจกันมากกว่า
เขาเขา อืม
ได้
ครับ
ได้คุยกับพี่ไหมคะ
ไม่ค่อยไม่ได้คุยเลยครับเมื่อกี้ยังถามอยู่เลยว่า
ครับ มีวงแบบมันมีเขาคู่เขามันดูเหมือนแบบรักกันมากมันมีแววอะไรอย่างเงี้ยมาบ่งบอกพวกเราว่าเพราะว่าพวกเราก็จะสนิทกันเวลาไปเขาใหญ่ด้วยกันเวลาพักผ่อนอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ เราใช่เพราะเราจะได้เจอกันเวลาแบบไปเขาใหญ่อะไรเงี้ยเพราะว่าพี่เมย์เขาก็จะไปไปมาเขาใหญ่กรุงเทพด้วยเราจะไม่ได้อยู่แบบ เหมือนวันนี้แต่ละคนเขาจะไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันไงมันก็จะเหมือนเวลาคุยกัน บางเรื่องอย่างเงี้ยเราก็ไม่เราก็ไม่ได้อาจจะคุยกันทุกเรื่องอะไรเงี้ย
อืมแต่ก็อาจจะหายไหมเพราะว่าเขาแปดปีแล้วเราก็ เนี่ยตอนนี้ของเราก็คืออาถรรพ์อยู่นะเลขเจ็ดอะ
ใกล้แล้วค่ะเราใกล้จะข้ามเลขเจ็ดแล้วค่ะ
ก็ ใกล้แล้วค
<laughs>
นับถอยหลังแล้วค่ะ
รับใกล้แล้ว
เออเราแอบหวั่นไหมแบบว่าอะไรอย่างเงี้ยสำหรับพวกเรา
ไม่นะคะเราก็
ไม่ครับไม่ไม่ได้
จริงๆเราอยู่กันเหมือนเพื่อนเหมือนพี่น้องที่คอยให้คำปรึกษาไม่เคยไม่ได้หวานเกินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ซีเรียสมาก
อืมแต่ผู้บอกคิดว่าครอบครัวเรามันเหมือนเป็นการอาภัพความรักอะไรอย่างงี้ไหมมันจะมีแต่เกี่ยวกับเรื่องความลงความรักอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่ามัน ผมว่าไม่น่าจะเกี่ยวหรอกว่ามันอยู่มันอยู่ที่จังหวะคนมากกว่าก็อาจจะแบบ ตอนนี้อาจจะยังไม่ใช่หรืออะไรก็มันก็ขึ้นอยู่ที่ว่าคนวัดดวงวาสนาคนอะไรมากกว่าผมว่า มันอาจจะว่า ตอนนี้อาจจะไม่ใช่หรือว่าอาจจะยังไม่ถึงเวลาของคนอะไรอย่างนี้มากกว่า
ครับสำหรับมินมีกำลังใจอะไรยังไงบ้างให้กับครอบครัวพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยพวกไม่มีอะไรเขามีตัวกันอะไร
จริงๆพี่เมย์เขาเป็นสายแบบ
สตรอง
ผมว่าผมว่าเขาสตรองกับผมอย่างเงี้ย
เขา ใช่พี่เมย์พี่แจนเนี่ยเป็นพี่สาวที่ดูแบบ
<laughs> คนนั้นอะ
ดูเป็นพี่ชายภูผาค่ะภูผาดูเป็นน้องสาวคนเล็กมากกว่า <laughs> คือพี่ๆเราก็จะได้แค่ถามว่าแบบเอ้ยพี่เมย์โอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาอยากเล่าเขาก็เล่าให้เราฟังเองค่ะ
ใช่
อืม
แต่ก็แบบเรื่องเราก็ตามที่พี่ๆเขาสัมภาษณ์กันไปละค่ะ
อืม
อย่างเราสองคนลำบากใจไหมคะลูกเพราะว่าแบบส่วนใหญ่เรื่องจะเป็นแบบคนรอบตัวหมดเลย
โคศก นี่คือโคศกนะโคศกเนี่ย
โอ๊ยตายแล้ว
ใช่นี่อันนี้อันนี้อยากจะแก้ให้เลยเพราะว่าบางทีก็เกรงใจเนาะแบบมีอะไรก็ไปถามน้องมิ้นหมดเลยบางทีเราก็
เออ อืม
อืม
อยากจะให้ถาม ในแบบในคนของครอบครัวเราดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
บางเรื่องน้องเขาอาจจะแบบเหมือน ไม่ได้อยู่ตรงนั้นอ่ะบางทีคนเขาก็อาจจะไปใส่ให้น้องไปอยู่ตรงนั้นแทนอะไรเงี้ยเขาไปเข้าใจผิดน้องเขาด้วย
อืม
ไม่เป็นไรค่ะก็
บางที
อืม
แต่ว่าผาก็มีแอบแบบสงสารน้องเหมือนกันใช่ไหมต้องออกมาพูด
ก็ หลายๆเรื่องอ่ะเราเราเห็นเราเห็นมาตลอดไงว่าที่เราคุยกันมาตลอดเนี่ยบางทีเขาจะชอบไปโดนในอะไรที่เขาไม่ทำ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกสงสารเอ๊ะทำไมถึงมาโยงให้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เราก็เข้าใจคนแหละว่าเขาเขาไม่ได้เห็นในสิ่งที่แบบเราเห็นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
แต่บ้านพี่ผาเขาเขาน่ารักคือทุกคนนะคะทั้งพี่เมย์พี่แจนอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยเป็นห่วงโทรมาถามไถ่ตลอดว่าแบบเอ้ยโอเคเปล่าเพราะว่าแบบเป็นคนตอบคำถามอยู่คนเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ งงงไงบางตอนแรกมีคนมาบอกเป็นโฆษกเลยเฮ้ยขนาดนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่พอไปเห็นจริงๆแล้วก็เออก็มันก็เยอะบางทีมันก็
เออ แบบนี้ผ่านต้องออกงานบ่อยๆเพื่อจะได้แทนมิน
เออ เรียกว่าเออตอนนี้ประกาศว่ามิ้นไม่ใช่โฆษกประจำบ้านเราเนาะ
ก็ก็หวังว่า ใช่ก็
<laughs>
ไม่ไม่ได้เชิงอย่างนั้นคือ
อย่าไปเรียกอย่างนั้น
เราใช่ไม่ได้อยากไปเรียกอย่างนั้นดีกว่าคือเหมือนน้องเขาก็ด้วยความที่น้องเขาเป็นแบบคนในของประชาชนนั่นแหละเขาอาจคนก็อยากอาจจะสนใจว่าน้องเขาเป็นยังไงไง แต่ถ้าเกิดมีอะไรจริงถามผมก็ได้นะผมไม่ได้ว่า
นี่เอ
<laughs> จริงๆไอจีมาไอจีมาถามผมก็ได้
อนั่นถาม
เอาดีเอ็มไปถามแล้วว่าหลัง
จริงๆแล้ว ดีเอ็มมาถามก็ได้
นั่นถามไหมแต่งไหมครับเร็วๆนะ
ฮะ
โอ้อันนี้
แต่งไหม
อันนี้เดี๋ยวค่อย ดี เอ็มมาถามแล้วกัน
อ่า <laughs> แต่งไหมปีเนี้ยปีเนี้ย
ไม่ให้เรียก ไม่ให้เรียกว่าโฆษกให้เรียกว่าว่าที่ลูกสะใภ้โอ้ย้ยัง
โอ ย ก็ อยู่กันอย่างเงี้ยดีกว่าอยู่อย่างนี้ไปก่อนถ้าเกิดว่า เราก็ดูไปเรื่อยถ้าเกิดว่า อย่างอย่างที่เมื่อกี้บอกไงครับว่าถ้าเกิดว่าโอกาสหรือเวลาหรืออะไรมันได้ถ้ามันใช่จริงๆแต่ว่าคง บอกพวกพี่เองอะ
เออแต่มินจบแล้วนะหา
เฮ้ยยังมินจะเรียนต่อโทค่ะ
อ๋อเหรอเหรอแหมรีบพูดเสียก็จบตีแล้วไงก็อาจจะต้องมีข่าวดีต่อไง
ยังค่ะเดี๋ยว
<laughs>
มุ่งไปที่งานก่อนอยากมีงานปังๆสักงานก่อนเนาะ
ด้วยแล้วแล้วนี่เพิ่ง เพิ่งด้วยความที่แบบยังไฟแรงอยู่ไงเพิ่งจบมาแล้วแบบอยากจะทำอะไรแบบ
เออ
หลายอย่าง
ของตัวเองก่อนยังไม่อยากแบบมาอยู่แค่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
พี่ก็เซอร์ไพรส์แล้วพร้อมไหมคะมิน
อะไรนะ
อารมณ์พี่ก็เซอร์ไพรส์ขอไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ยังเราต้องคุยกันก่อนสิหลังบ้านก่อนเนาะขอพ่อขอแม่ก่อนนะ
อ่า โอเค
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ไหนนะ